สวัสดีค่ะ First Agent นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ มิราจ สุขุมวิท ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ห้องนี้นะคะ หนึ่งห้องนอนขนาด สามสิบห้า ตารางค่ะ จากทางเข้านะคะ ใช้ระบบ digital door lock ค่ะ ถัดมานะคะทางด้านซ้ายมือค่ะ ตู้เย็นนะคะ เชื่อมกับเคาน์เตอร์ครัว built-in ค่ะ มีบาร์นั่งนะคะ เตาไฟฟ้าสองหัวค่ะ ไมโครเวฟนะคะ ถัดมาค่ะเข้าสู่ห้องนั่งเล่นนะคะ โซฟาขนาดสามที่นั่งตัว L ค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ชั้นวางทีวีค่ะ ผ้าม่านสองชั้นนะคะ ทึบกับโปร่งพื้นที่ด้านนอกค่ะ วิวห้องนี้นะคะ เครื่องซักผ้านะคะ อยู่ตรงเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ เครื่องปรับอากาศบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะ ด้านหน้านะคะ ติดประตูทางเข้าค่ะ ในส่วนของห้องน้ำ สามารถเปิดเข้าจากห้องนอนก็ได้นะคะ เป็นสองฝั่งค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ มีฉากกั้นค่ะเข้าสู่ห้องนอนนะคะ เตียงนอนค่ะ ขนาด หก ฟุต เครื่องปรับอากาศนะคะ ด้านข้างนี้ค่ะ ตู้เสื้อผ้า สองบานประตูนะคะ ด้านในค่ะ ฝั่งตรงข้ามค่ะ โต๊ะเครื่องแป้ง ฝั่งนี้นะคะ ประตูเปิดเข้าสู่ห้องน้ำค่ะ โดยรวมนะคะ ภายในห้องนี้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชมและแจ้งมาที่ ไลน์ แอท Propso สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมาย วันและเวลา เพื่อทำการ Live Tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ Live Tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าสนใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่า หรือซื้อได้ทันทีค่ะ ช่องทางการติดต่อ Propso โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอท Propso Facebook แอท Propso